กู
เฮ้ยไอซีไอซีไม่เอาสิ ไว้ก่อนเลยเสียงนี้ไอ้เหี้ยไว้ก่อนเลยสัตว์ กูได้ซื้อกูได้ซื้อหูฟังใหม่จริงไง
เอาโทษโทษไอ้คืนเรดาร์กูจะเครื่องบินมันดังอ่ะ
ไอ้ซีกูไม่มีหูสำรองนะสิ
เออไอ้เหี้ย ค่อยว่ากันใหม่ชาติหน้าไอ้เหี้ยเฮ้ย
อาพ่อมึงอ่ะ
อะ
ชาติพ่อมึงอะ
เอาก็ก็มึงไม่เห็นใน TikTok แล้วที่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 มันที่พวกไอ้พวกไอ้พวกสักลายสักหน้าสักหน้าสักตาแล้วคอมเมนต์บอกว่าไม่เป็นไรพี่ชาติหน้าค่อยว่าใหม่อ่ะ
ชนะไว้ว่ากัน
ที่ว่าสักหน้าไอ้เหี้ยสักจอนหน่อยสัก
เฮ้ยแกบวชแกบวชแกบวชแกงอะไรบ้าง
ฮะ
แกบวชแกงอะไร
มึงรู้จักเปล่าเมนูหรูๆข้าวไข่เจียวอยู่เนอะ
ไม่ไปแล้วไอ้เนี่ยว่าจะไปแก้พรุ่งนี้วะ
ใช่ใช่ใช่
ไปจริงนะบ้านพรุ่งนี้
ไม่รู้กูอยู่บ้านไหมพรุ่งนี้กูไปทำงาน
เอาแล้วอยู่วันไหนอะ
หลังวันที่สิบหก
ชาติต้องการ
เกลียดไหม
วันที่ชา
และองค์ราชา
เหยียดไม้
วันมาชา
เข้ามาพ้นภัย
ไอ้เฟสไปไหนนี่
เจียไม่เกิด
ก็อยู่เนี่ยเพื่อน
อ๋อ
กูอันนี้กูกูเปรียบตัว
แล้ววันหนึ่ง ต้อง ใช้ โปรดจงรอได้ไหม ข้อความบากมา
ฮัลโหล
เราจะทำตามสัญญา
ไปแล้วไปแล้ว
ครับครับครับ
ได้เสียง
ไปไหนมึงอะ
รีบจังอะ ทำไมรีบจังอะ
นอนดิเพื่อน
เรียนเหรอ
มึงยัง
เรียนครับ
มึงยังต้องเรียนอยู่เหรอ
เรียนกันหมดแล้วสิ
เขาจะทำงานไปแล้วหลาย
ฟ้าร้อง
คนปิดเทอมพูดได้นะไอ้สัส
อะไร
มันทำเหี้ยอะไรเนี่ยครับผมเจอนะ
อะไรของมันตอน
เจ๊ครับเจ๊ครับไอ้ชอบ
อุ้ย โอ้ แม่งดอกกันใหญ่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลง ใช่
เฮ้ย กูได้ยินอะไรวะ <laughs> ดูมันหัวเราะว่ะดูมันหัวเราะว่ะ ชอบชอบ
กูเหี้ย เอ้า
มาแล้ว
พูดไปเลย
บอกเขาเดินไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนก่อนนะ
อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> ตายคู่เลยไอ้สัตว์
เนี่ยอย่าเพิ่งก่อนก่อนนะอย่าปิดวอลเปเปอร์ที่หน่อย